แสงจันทร์กระจ่าง ครับแสงจันทร์ในช่วง intro นะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ C นะครับ จะไม่ทำทั้งโซโล่แล้วก็ช่วงจบก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าทำทั้งหมดนี้ก็คงจะกินเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขออนุญาตทำเป็นภาคนะครับภาค 1ภาค 2วันนี้ก็พูดกันเฉพาะช่วง intro ก่อนนะครับ คีย์ C นะครับส่วน คอร์ดนี่เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับเผื่อเล่นกัน2คนนะครับ เอากันเลยนะครับ เริ่มจากคอร์ด C นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วย เครื่องดนตรีที่เดิน เมโลดี้ของเพลงนี้ก็เป็นเปียโนนะครับเปียโนแล้วก็ วิธีการเล่นก็อาศัยพยายามจะเลียนแบบสไตล์ของเปียโนก็คือการ ดีดรวบแบบนี้นะครับดีดรวบนะครับ จาก C นะครับ ดีดรวบลงไป แล้วก็ยก นิ้วชี้ที่สาย2นะครับ แล้วก็ ตบท้ายด้วย สาย1ช่องที่3นะครับก็จะเป็น ทีนี้เพื่อ ไปสู่คอร์ด A minor นะครับก็จะเป็น ลากจาก สาย 5 ช่องที่ 5 นะครับไปยัง สาย 5 ช่องที่ 2 นะครับ แล้วก็จับลงที่คอร์ด A minor แล้วก็เราจะจับแบบนี้นะครับจับ ช่องที่ 1 ของสาย 2 นะครับแล้วก็ ช่องที่ 2 ของสาย 3 นะครับก็จะเป็น ลงพร้อมกันนะครับ อาจจะกรีดนิดนึงกรีด แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ยกนิ้วชี้ขึ้นนะครับแล้วก็กดกลับลงไป ยก เราจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ ยกแล้วก็วิ่งมาที่ตรงนี้นะครับ ช่องที่ 5 สาย 3 นะครับแล้วก็ ช่องที่ 5 ของสาย 1 นะครับ แล้วก็เพื่อจะไปยัง D minor นะครับ ก็มี สไลด์นิดนึง ลูดสายนิดนึงนะครับ เป็น hammer on นะครับลูดแล้วก็ดีดนะครับ สาย ที่ 5 ช่องที่ 2 นะครับแล้วก็ hammer on มายัง สาย 5 ช่องที่ 3 นะครับส่วน ในส่วนของสายที่ 1 ก็มาที่ ช่องที่ 3 นะครับ ดีดค้างไว้แบบนี้ แล้วก็ สาย 1 ช่องที่ 1 นะครับ แล้วก็ดีดคู่กับ สายเปล่าสายที่ 4 แล้วก็ยกนะครับ มาเพื่อจะมายัง D minor 7 นะครับ D minor 7 จับแบบนี้นะครับ ทาบ ช่องที่5นะครับ เหมือนกับ D minor นะครับถ้าจับ D minor คอร์ดที่ในบาร์ที่5ได้ก็ แค่ เราแค่ยก นิ้วก้อยออกนะครับ นะครับ แล้วก็ กลับไปยังช่องที่1สาย2นะครับ แล้วก็มายัง สาย6ช่องที่3นะครับ ดีดรวบนะครับดีดรวบนะครับ จะวิ่งเป็นสายคู่ตลอดนะครับ แล้วก็ไปยัง คู่ต่อไปก็คือ สายเปล่าสาย5นะครับ สาย3สายเปล่าแล้วก็สาย2กดช่องที่1ไว้ก็จะเป็น นะครับ แล้วก็มายังคู่ต่อไปก็คือ สาย ที่5ช่องที่2นะครับแล้วก็ สายที่2ช่องที่3นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเลี้ยงอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็คู่ต่อไปก็คือกลับมายังที่เดิม ก็จะเป็น สาย ที่5ช่องที่3นะครับแล้วก็กับสายเปล่าสาย3นะครับ แล้วก็ไปยังคอร์ด C นะครับ จับคอร์ด C แบบนี้นะครับ มีลง สาย1ช่องที่3ด้วยนะครับ ดีดรวบเหมือนเดิมนะครับ มาที่ตำแหน่งของ สาย1ช่องที่3เหมือนเดิม แล้วก็ สายเปล่านะครับ สายเปล่า สายหนึ่ง แล้วก็ สายสองช่องที่3นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะ นะครับเป็นคู่ประสานเหมือนเดิมนะครับ คู่ ของ สาย6ช่องที่3แล้วก็สายเปล่า สาย3นะครับ แล้วก็ลงมาที่ สายที่5ช่องที่2นะครับ แล้วก็ มาลงที่ สาย ที่1ช่องที่3นะครับ เพื่อจะเกิดเสียงประสาน5 3 1ของสาย1นะครับ นะครับ ลงเบสสายที่6อีกทีหนึ่ง เพื่อจะมายังคอร์ด D D ตรงนะครับเป็น D ตรง เป็นเสน่ห์ของเพลงนะครับในการ วางคอร์ดนะครับ ผมไม่ได้คิดเองนะครับคนเรียบเรียงเขาทำมา แบบนี้จริงๆนะครับต้องยกเครดิตให้เขาแหละเราก็แค่ไปแกะตามเขาที่เขาเรียบเรียงไว้แล้วนะครับ มาอย่างดีนะครับ เป็นคู่ประสาน นะครับคู่ประสานเยอะนะครับเพราะว่าดนตรีมัน เท่าที่ฟังดูก็ประมาณ3ที่หลักๆก็ชัดๆก็3ชิ้นเลยนะครับมีเชลโลด้วยลองลึกๆเป็นเสียงเบสนะครับ ช่องที่3สาย2แล้วก็ใช้คู่ สาย3ช่องที่2นะครับกับสายเปล่า สายที่5นะครับ แล้วก็ลากเหมือนการเลื่อนสไลด์นะครับ อีกครั้งนะครับ พอสไลด์แล้วก็ใช้จากช่องที่2มายัง ช่องที่3ของสาย2นะครับแล้วก็เล่นพร้อมกับ สายเปล่าของสาย4นะครับ แล้วก็ไปที่คู่ประสานต่อไปก็คือ สาย2ช่องที่1กับสายที่5นะครับช่องที่2ทีนี้ปล่อย แล้วก็ดีดสาย เปล่าสาย2กับสายเปล่าสายที่5นะครับ ทีนี้พอลง อีกครั้งก็ ยังคงเป็นสายเปล่านะครับ ของ สายที่5ประสานกับ สาย2ช่องที่1นะครับ อีกครั้งนะครับ สายเปล่าสาย1ประสานกับ สายที่6ช่องที่3นะครับ สาย1ช่องที่1แล้วก็ยกนะครับ แล้วก็ตบด้วย สาย2ช่องที่3นะครับ ถ้าท่านที่พอจะ นั่นๆหน่อยก็เหมือนกับว่ามันจะมีโน้ต ที่ ใส่เข้ามานะครับเป็นเสน่ห์ของเพลงนะครับ นะครับ สายเปล่าสาย3นะครับแล้วก็ สาย ที่4ช่องที่4นะครับ แล้วก็ดีดสายเปล่าสาย3อีกครั้งหนึ่งเพื่อแล้วก็กลับมาลงที่คอร์ด C C กับ F นะครับแต่ในช่วงที่ลงคอร์ด F นี่ก็ มาเพิ่มโน้ตตัวนี้เข้าไปนะครับเป็น นะครับโน้ต สาย2นะครับช่องที่3นะครับแล้วก็ตรงนี้จะแปลกหน่อยก็คือ อย่างคอร์ดที่แล้วมานะครับก็จะเป็นนับ4ตลอด ตึง นะครับจะนับ4ตลอดแต่พอมาถึงจังหวะนี้นะครับท่านที่เอาไปเล่นตามก็อาจจะเขียนโน้ตเขียนคอร์ดไว้ก่อนก็ได้นะครับ พอมาถึงจังหวะนี้ก็จะเล่นเป็น 1 2 3 4 1 2 3 4 1นะครับจะแปลกๆจากตรงอื่นนะครับ เอามา จากตรงนี้ใหม่นะครับ โทษครับ ทันนะครับ ตรงนี้เป็นจังหวะยกนะครับ นะครับแล้วก็ เป็นช่วงต่อไปก็คือ 7ของสาย1นะครับ 7 5 8ของสาย2นะครับ แล้วก็ ช่อง7ของสาย3นะครับ ตรงนี้ต้อง อธิบายหน่อยเพราะว่าโน้ตจะวิ่งเร็ว แต่พอตกก็คือ เป็น สาย4ช่องที่5นะครับแล้วก็เล่นคู่กับ เราจับเป็นรูปแบบนี้นะครับเล่นคู่กับ สาย2ช่องที่6นะครับช้าๆนะครับ นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ จาก แล้ว ก็มาเล่นเป็นคู่เป็น สายที่4ช่องที่7นะครับ นะครับเป็น ยังวิ่งอยู่ในส่วนของ G7 นะครับ นะครับ G รูปแบบนี้ก็คือ วลีหลังก็คือช่องที่ จับเป็น ช่องที่3ของสาย2แล้วก็สาย4ช่องที่3นะครับแล้วก็ นะครับ จะเป็นคู่ประสานของ สาย3ช่องที่4กับ สาย2ช่องที่6นะครับ แล้วก็3ของสาย2นะครับ แล้วก็ช่องที่4ของสาย3นะครับ แล้วก็กลับไปยัง สาย2ช่องที่3อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เล่นสายเปล่าปิดท้ายด้วยสายเปล่า ของสาย3นะครับ แล้วก็ แสงจันทร์ กระจ่าง ย้อนไปดูข้างต้นก็ได้นะครับเพื่อ อย่าให้เวลามันเยอะเกินไปนะครับก็กรอดูหน่อยกันแล้วกันนะครับมือใหม่ ครับ อาจจะ เดี๋ยวมันมีช่วงโซโล่ แล้วก็ โซโล่จบนะครับเดี๋ยวผมค่อยทำเป็นภาคที่2นะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ